แบรนด์รังนกแท้ Day Hair Shampoo Black Canyon
สวัสดีครับไทยนิยมวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดราชสัทธาธรรมแขวงคันนายาวเขตบางกะปิหรือที่หลายคนเรียกกันว่าวัดบางชันนะครับซึ่งที่นี่เป็นวัดที่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่จำนวนมากที่สุดในกรุงเทพมหานครที่สำคัญที่นี่เขาเปิดให้เข้ามากราบสักการะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ
วัดบางชันเราเนี่ยมีองค์ท้าวเวสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ตอบโจทย์คนกรุงเทพใครสะดวกเวลาไหนเลิกงาน ก็ค่อยมาก็ได้มาตอนกลางคืนก็ได้ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานโชคลาภการเงินนะครับรวมไปถึงเรื่องสุขภาพคนที่มาขอพรก็ประสบความสำเร็จเยอะทำให้หลายๆคนเลือกมาที่วัดบางชันเราองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นผลของการสะสมบุญเป็นผลของการทำบุญเป็นมนุษย์เกิดมาเวียนว่ายตายเกิดสะสมบุญมาจนได้ไปจุติเป็นเทวดาได้พรนะครับเป็นองค์ท้าวเวสได้ได้ได้มีหน้าที่นะครับมีหน้าที่ในการดูแลสวงสวรรค์คนไทยเนี่ยมีความเชื่อกับองค์ท้าวเวสสุวรรณตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับคนมาศึกษาประวัติองค์ท้าวเวสสุวรรณเพิ่มเติมหน้าที่ท่านที่อยู่บนสวรรค์ท่านรักษาสมบัติท่านเป็นผู้ดูแลสมบัติของโลกมนุษย์เราคนเลยให้ความศรัทธาในองค์ท้าวเวสเพราะว่าท่านมีหน้าที่เฝ้าสมบัติโลกมนุษย์ก็เลยมาขอใครอยากจะร่ำรวยใครจะอยากจะมีโชคมีลาภค้าขายดีก็ต้องมาขอพรและอีกหนึ่งความเชื่อเลยนะครับมีการเปรียบเปยกันไว้ คนจีนนับถือเทพเจ้าการเงินคือไฉชิงเอียะไฉชิงเอียะเนี่ยมีหน้าที่ดูแลคลังสมบัตินะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณเปรียบเช่นเดียวกันแต่เป็นคนละองค์นะฮะเป็นคนละองค์ต้องใช้คำนี้แต่มีหน้าที่เดียวกันเลยในการเฝ้าทรัพย์สมบัติดูแลทรัพย์สมบัติเอาไว้ใครจะขอโชคลาภก็ต้องขอกับองค์ท้าวเวส
ที่วัดบางชันแห่งนี้นะครับยังเป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะครับใครที่มีจิตศรัทธานะครับหรือว่ามีกำลังในการบริจาคนะครับก็สามารถนำข้าวสารอาหารแห้งมาถวายให้กับทางวัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งที่นี่ก็จะส่งต่อนะครับสิ่งของเหล่านั้นนะครับไปยังมูลนิธิองค์กรและชุมชนต่างๆที่ขาดแคลนต่อไป รวมถึงหน่วยงานใดนะครับที่ต้องการข้าวสารอาหารแห้งเหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ก็สามารถที่จะทำหนังสือทำเรื่องนะครับแจ้งเข้ามาที่วัดบางชันได้เช่นกันครับ
ผลไม้ที่ผมถืออยู่ในมือครับคุณจิ๊บครับ
มันคือผลไม้ในดวงใจผมเลยคุณนามและเป็นผลไม้ซึ่งอยู่ในความนิยมของทั้งคนไทยทั่วประเทศและคนทั่วโลกด้วย
ครับผม ครับผมให้คุณผู้ชมเดาก่อนว่าคืออะไรผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเฉลยเลยแล้วกัน
ปกติ
มะม่วงเบาครับผม
มะม่วงเบา
ครับแต่มะม่วงเบาเนี่ยผมอยากบอกคุณผู้ชมว่าเป็นมะม่วงเบาที่มาจากวิสาหกิจชุมชนสตรี
อืมครับ
ชุมชนตำบลหัวเขาจังหวัดสงขลาครับคุณผู้ชม
มะม่วงเบาที่ว่านี่นำมาทำเป็นเครื่องดื่มได้ด้วยเหรอครับ
ครับ เครื่องดื่มครับแล้วผมอยากจะบอกว่าเครื่องดื่มน้ำมะม่วงเบาที่พูดถึงเนี่ยมีแค่ที่จังหวัดสงขลานะและปลูกในสี่อำเภอแต่วันนี้เรากำลังพูดถึงที่ชุมชนตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพราะอะไรเพราะว่าพื้นดินของที่นี่เป็นพื้นดินที่แบบถูกทับถมด้วยเปลือกหอย
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วนี่เป็นมะม่วงเบา
อ๋อ
จี ไอ นะคุณรู้จักเรื่องของเอ่อความเป็นภูมิปัญญาเรื่องของมรดกโลกเขาเรียกมะม่วงเบา
ครับ
จี ไอ นะคุณใช่ครับแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ดื่มน้ำมะม่วงเบาหรือได้ทานมะมะม่วงเบา
อืมครับ ครับ
วิตามินซีเยอะไง
ครับ
ทำให้ร่างกายเราสดชื่นกระปี้กระเป๋าอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่า โอ้โห อร่อยถ้าคุณผู้ชมชมเราพูดแล้วมีความรู้สึกเปรี้ยวปากอยากจะได้รับประทานหรือดื่มน้ำมะม่วงเบา
ครับ
จากวิสาหกิจชุมชนสตรีชุมชนตำบลหัวเขาจังหวัดสงขลา
อืม ครับ
วันนี้เท่านั้นคุณต้องรู้จักหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ก่อน
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปด และ ไลน์ แอด ไทยนิยมของเราครับหนึ่งโหลเนี่ยรวมค่าส่งด้วยทั่วประเทศ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปด หรือ ไลน์ แอดไทยนิยมนะครับ
ดื่มแล้วสดชื่นตื่นตัวตื่นใจแววตาเป็นประกายวิบวับแบบผมชิมเมื่อกี้เลย
ครับผม และทั้งหมดนี้คือรายการไทยนิยมครับรายการที่นำเสนอทุกเรื่องราวทุกมิติของภูมิพลังวัฒนธรรมของคนไทยครับ
ครับและอย่าลืมติดตามให้กำลังใจกับรายการไทยนิยมนะครับรายการที่เราตั้งใจจะนำเสนอเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยของวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกนะครับให้พวกเราได้สืบสานต่อเนื่องไปด้วยกันนะครับและในรายละเอียดต่างๆรวมทั้งการรับชมรายการย้อนหลังครับทุกผู้ชมสามารถที่จะชมได้ผ่านเพจของไทยนิยมซึ่งปรากฏทางหน้ารายการตรงนี้นะครับ
ครับผมจบรายการนี้แล้วติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยทีวีสีช่องสามผมและคุณจิ๊บลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญมนมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง
สงสารใจ ฉันบ้าง วานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสอง